ในหน้ายี่สิบเอ็ด เป็นการบ้านต่อส่งไม้ต่อให้ทีม วิทยากร นะครับก็คือ ที่ว่ามาทั้งหมด เป็นแนวทาง เป็น ถ้าราชการทั่วไปเขาเราเป็นนโยบายเนาะเออเราไม่ว่านั่นหรอกเป็นแนวทางให้พวกเราได้ไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ลูกศิษย์เราประสบผลสำเร็จตามที่เขาคาดหวัง เพราะฉะนั้นในหน้ายี่สิบเอ็ดก็ผมก็เปิดประเด็นไว้ให้สองข้อนะครับก็ก็ฝากทีมต่อในช่วงบ่ายและอีกสองวัน นะครับวันสุดท้ายวันที่สิบแปดก็อยากจะฟังว่า case study ที่เหมาะสม ในมิติของเรามันมันควรเป็นอย่างไร เพราะเคสมันจะมีสองอย่างง่ายๆคือเคสที่เป็นกระดาษกับเคสที่เป็นของจริงในพื้นที่เอาเอาแบบนั้นไม่ต้องไปทฤษฎีเยอะ นะครับ แล้วก็การใช้ case study ในการเรียนรู้ของเรามันองค์ประกอบมันควรจะเป็นอย่างไรขั้นตอนการดำเนินงานควรจะเป็นอย่างไรก็คุยกันนะ นะครับโดยเฉพาะยิ่งแล้วถ้าเราจะใช้ on สาม on onsite online on demand เนี่ยรบกวนพวกเราช่วยกันตกลงกันซะเอากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป นะครับ สุดท้ายในหน้ายี่สิบสองครับ ปิดท้ายรายการในหน้ายี่สิบสอง ตรงนี้ก็ ก็พอดีว่าทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติมาก็ รบกวน เผยแพร่ความรู้ ถ่ายทอดต่อเรื่องเรื่อง สาม พี นวัตกรรมแห่งชาติเขาจะมองว่าทำอะไรแล้วมันจะออกมาเป็น สาม พี นะครับ P ที่หนึ่งคือ P เพื่อนคือคือได้ประโยชน์ที่คน สองก็ที่เรื่องของตัวเงินตัวกำไรก็เลยว่ากันไปตัวที่สามคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเดี๋ยว ช่วงบ่ายคุณป๋อก็รบกวน เสกคาถาเรื่องนี้ให้ด้วย นะครับ ในหน้ายี่สิบสองนะครับอยากให้พวกเราเห็นภาพว่า สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน เราลงทุนที่ตัวคน นะครับเราเป็น investing in people หมายถึงว่าเรามุ่งเน้นที่การพัฒนาคนพัฒนาคนเป็นศูนย์กลาง นะครับโดยผ่านตัว activity ต่างๆนะครับระบบบริหารระบบแกนนำครัวเรือนเครือข่ายทั้งหลายทั้งปวงก็มาช่วยกัน ผมคาดหวังว่าจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนั้น ข้อจำกัด ทั้งหลายที่มันบั่นทอนสภาวะจิตของพวกเรามันจะคลี่คลาย นะครับผมอยากพาพวกเราทำงานวิชาการทำงานการเรียนการสอนแบบแบบ ไม่ให้วิตกกังวล นะครับ ก็พยายามทำสิ่งเหล่านั้น ก็คาดว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคาด เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงคุณภาพหรือสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดอยู่ที่พวกเรานะครับ จึงได้ขอเวลาพวกเราถึงสามวัน เพื่อการเริ่มต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ก็ขอให้ผ่อนคลายก็ขอให้ ลดความวิตกกังวลลงไปผมเชื่อว่ามันจะคลี่คลายแน่นอน นะครับส่วนสภาวะอื่นๆ ที่จะเข้ามาประกอบกันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนนักศึกษาเรื่องอะไรต่างๆมันก็เป็นธรรมดาของ ของโครงสร้างประชากรซึ่งมันเป็นเหมือนกันทั่วโลก นะครับก็คือเรื่องของคนที่เป็น กลุ่มเจนอะไรไม่รู้ที่ที่กำลังจะเรียนปริญญาตรีเนี่ยมันเจน แซดหรือ วาย ไม่รู้มันจำนวนการเกิดมันน้อย นะครับจำนวนเกิดมันน้อย เพราะว่า ถ้ารุ่นพวกผมรุ่นเจน บี นี่ เขาก็ มีลูกเยอะๆนะครับ ถ้าให้เจน บี เล่าประวัติเนี่ยเขาจะบอกว่ามีพี่น้องทั้งหมดสิบสองคนมีพี่น้องทั้งหมดสิบห้าคน นะครับแล้วทุกคนได้รับราชการหมดเขาจะเล่าไปแบบนี้ แต่พอขยับมาเจนต่อไปมันถูกวาทกรรมว่าลูกมากยากจน เห็นพ่อบอกไหมมันเหลือสองมันเหลือสองคนเหลือหนึ่งคน มาถึงณปัจจุบันนี้มันไม่มีลูกก็อยู่ได้ เออ ไม่แต่งงานไม่มีสามีไม่มีภรรยาก็อยู่ดี เออ จึงเกิดครอบครัวเดี่ยวครอบครัวอะไรเยอะแยะมากมายที่เขาว่ามาแล้วมันเป็นไปตามกระแสเป็นตาม ภาพของมันนะครับ ก็ฝากเรื่องเอกสารนะครับกว่าจะหามาได้กว่าเพื่อนเรา จะ ทำเอกสารแบบนี้ได้ก็ ก็ยากพอสมควรนะครับ ทำงานนวัตกรรมแห่งชาติก็กว่าจะเป็นเล่มแต่ละเล่มก็ ก็ทีมงานก็ลำบากพอสมควรก็เอาไปใช้ เป็นกรณีตัวอย่างเป็นเคสเป็นอะไรเป็น แบบนะครับเป็นตัวอินพุตให้ตัวเองตัวอินพุตไปถึงลูกศิษย์ลูกหาได้ นะครับ ก็ ยังไม่ ให้ถาม ใครจะถามอะไรก็เดี๋ยวค่อย วันพรุ่งนี้ เรามีความเหนือชั้นคือเราเป็นมหาลัยเล็กๆเป็นกลุ่มคนเล็กๆนะครับพูดกันรู้เรื่องพูดกันได้ทุกคนนะครับร่วมพลังกันทุกคนเป็น small is beautiful นะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับก็ถือโอกาสขอบคุณทีมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติที่ให้เกียรติเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่ สละเวลาจาก ครอบครัวอันอบอุ่นมาอ้างว้างเดียวดายที่กลางสวนมะพร้าวสองวันสามวัน แต่ก็เชื่อว่าท่านจะได้นวัตกรรมที่ดีๆกลับบ้านทั้งนั้นนะครับสามวันเนี่ย นะครับขอบคุณครับ